วันนี้ผมจะมาเตือนคุณอยู่หนึ่งเรื่องนะครับเวลาคบกับใครไปสักพักหนึ่งแล้ว บางทีเราก็ทุ่มเทเกินเหตุแล้วก็นั่งงงว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเขาเรียกว่ามีใจให้เราหรือยังหรือว่าเขาแค่เล่นกับเราเห็นเราเป็น option หรือเปล่า วันนี้ลองมาดูครับ จะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเขายังไม่อินกับคุณ ข้อแรกเลยนะครับตามตำราเขาบอกว่าไอ้เรื่องการเทคคือการตอบ message เนี่ยถ้าเกิดว่าเขานะครับไม่ได้สนใจจะตอบคุณเลย หายไปนานๆเป็นช่วงๆบางทีเป็นวันๆแสดงว่าตอนนี้เขายังไม่อินกับคุณสักเท่าไหร่ ไม่ได้หมายความว่า message ไปแล้วเขาต้องตอบคุณเดี๋ยวนั้นตลอดเวลาทุกทีนะครับเขาไม่ใช่เขาเรียกว่า call center ที่มานั่งรอคุณคนเรามันก็มีงานมีการทำมีอะไร เวลาคุณต้องดูว่าระยะเวลาที่คุณคบกันทั้งหมดเนี่ยแท็กไปคุณส่งไปเนี่ยเขาสนใจบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่แบบไม่สนใจเลยทิ้งไปเป็นวันๆแล้วก็ทำแบบนี้สม่ำเสมอนะไม่ใช่เขาตอบคุณทุกวันนะวันหนึ่งเขาลืมตอบเพราะว่าไปประชุมงานอะไรอยู่แล้วคุณไปเอาเรื่องเขาอันนี้ไม่ใช่ ก็ต้องดูว่าในระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยส่งไปหายนะครับ4 ชั่วโมงมาตอบทีบางทีส่งไป2-3 ทุ่มพรุ่งนี้ค่อยมาตอบ และเป็นแบบนี้บ่อยๆ ตลอดเวลา อันนี้เป็นสัญญาณแรกว่าเขายังไม่อินกับคุณ สัญญาณที่ 2 ครับ ในภาษาอังกฤษเขาบอกว่า only make plan that convenience for him นะครับ ก็คือว่าเวลาจะเจอคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะ ต้องเป็นช่วงเวลาที่เขาสะดวก เขาสะดวกอยู่คนเดียว เวลาจะให้มาหาเนี่ยนะ คุณก็ต้องไปหาเขาที่บ้าน ถ้าจะให้เขาออกนอกทางขับรถมาเขาไม่ไปหรอก เพราะว่ารถติดบ้างนะ เดี๋ยวไอ้คนนั้นว่า เดี๋ยวไม่ว่าง เดี๋ยวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ แต่ถ้าคุณไปหา โอเค นัดกินข้าวอะไรแบบนี้ ร้านตรงใกล้บ้านเขาสะดวกกับเขาไงนะครับ แต่ถ้าเขาต้องออกแรงเพื่อที่จะออกไปหาคุณ เขายังไม่ทำนั่นหมายความว่าเขายังไม่อินไง การกระทำพอจะบอกในสิ่งที่เขามีอยู่ในใจได้ พอสังเกตเห็นนะ ข้อที่ 3 ไม่ค่อยโผล่หัวมาหรอกนะครับ เวลาที่เราต้องการ เวลาที่เราอยากเจอ เวลาที่เราอยากอยู่ เวลาที่เราต้องการใครสักคนมาพูดด้วยนะมาให้กำลังใจไม่มีไม่ค่อยโผล่หัวมานะครับ พอโผล่หัวมาปุ๊บก็มาพร้อม excuse หรือเขาเรียกว่าอะไร ข้อแก้ตัวโผล่มานี่ข้อแก้ตัวล้วนๆ เรื่องนั้นติดเรื่องนายติดเรื่องพี่ติดเรื่องหมาติดเรื่องโอ้ติดหมดนะฮะมีแต่ข้อแก้ตัวการกระทำไม่มีเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆ คุณก็จะเห็นว่าถ้าเกิดคนที่เข้ามาหาคุณแล้ว มีแต่ข้อแก้ตัว แล้วก็มาในเวลาที่เขาสะดวก หรือว่ามาในเวลาที่เขาแค่ต้องการอะไรบางอย่างจากตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กซ์เรื่องผลประโยชน์ เขายังไม่อินกับคุณ หรืออีกนัยหนึ่งเนี่ยเขายังไม่รักคุณ และก็ไม่แน่ว่าจะรักหรือเปล่าด้วยซ้ำตรงนี้ให้ดูดีๆ ไอ้พวกที่มีแต่ข้อแก้ตัว แต่ว่าเวลาเราต้องการไม่เคย เรียกว่าโผล่หัวมา ข้อที่ 4 บางคนก็พูดตรงๆเลยนะ ผมยังไม่พร้อมที่จะมีไอ้ relationship นะ ผมยังไม่พร้อมนะที่จะมีแฟนช่วงนี้ แต่ก็มาจังเลยเดินตามหาได้ไอ้โทรหาบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าพูดชัดเจนว่ายังไม่พร้อม คนพูดแบบนี้นี่คือเขาชัดเจนแล้วว่าอยากจะแค่เข้ามามีอะไรกับคุณ ต้องการอะไรบางอย่างจากคุณ แต่พูดเป็นนัยๆไปแล้วว่า ฉันไม่พร้อมที่จะซีเรียสนะ ถ้าเขาพูดแบบนี้จงเชื่อ อย่าไปหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวฉันจะใช้ความดีมาเปลี่ยนเขา ให้เขากลายเป็นเจ้าชายในฝันได้สักวันหนึ่งวันหนึ่งเขาต้องแพ้ความดีไม่มีทาง ในตำราเขาบอกไว้นะว่าความสัมพันธ์ relationship เนี่ยนะเขาบอกว่ามันเป็น full time job มันเป็นเหมือนงานประจำไม่ใช่งาน part time นะครับหรือว่างานฟรีแลนซ์นะฮะมานั้นแวบๆมาทีนึงมาทำแป๊บนึงแล้วก็เผ่นไปนะครับ ดังนั้นถ้าใครไม่พร้อมที่จะมี full time job นะครับหรือว่าจะมีงานประจำอย่าเพิ่งเสอะมา ก็อย่างที่ผมบอก อย่าพยายามยื้อนะครับอย่าพยายามไปเรียกว่าใช้ความดีไปเปลี่ยนเขาไม่มีทางทำได้เรื่องนี้ และก็ข้อที่ 5 ทุกอย่างในชีวิตเขาเนี่ยสำคัญหมดครอบครัวสำคัญพี่น้องสำคัญพ่อแม่สำคัญเที่ยวกับเพื่อนก็สำคัญเตะบอลก็สำคัญเล่นเกมก็สำคัญนะครับเล่นบาสก็สำคัญนะครับเล่นไพ่ก็สำคัญทุกอย่างสำคัญหมดแฟนนี่เอาไว้บ๊วยเอาไว้สุดท้าย ก็แสดงว่าอะไรเขายังไม่อินกับคุณหรือเขาไม่รักคุณ หรือเขาอาจจะไม่มีวันรักคุณด้วยซ้ำดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปเจอกับคนที่ไม่อินกับคุณทำแบบนี้กับคุณอยู่ตลอดเวลา จงบอกตัวเองไว้เลยว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่ option ถ้าเกิดว่าลองดูแล้วคุยดูแล้วอะไรดูแล้วมันไม่พัฒนามันแช่อยู่ที่แบบนี้ ทางที่ดีคือทำยังไง คุณต้องถอย หรือว่า move on ต่อไปกับชีวิตสำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่องราวลึกๆอะไรไปมากกว่านี้ว่าวิธีต้องทำตัวอย่างไรนะครับที่จะไม่เป็น option ของใคร หรือเป็นตัวสำรองของใคร ผมแนะนำคอร์ส First Class ของทาง Club Gig ลองเข้าไปดูลองแวะเข้าไปนะครับ ถามเข้ามาใน ไลน์ แอดหรือว่าทักเข้ามาใน inbox ถามว่า First Class แล้วคุณจะไม่มีวันเขาเรียกว่าถูกหลอกหรือไปเป็นตัวสำรองใครอีกต่อไป เพราะ mindset คุณจะเปลี่ยน คุณจะรักตัวเองเป็นมี self esteem สูง และไม่มีวันจะไปถูกใครหลอกเชื่อใครง่ายๆ อีกเลยวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ